สำหรับวันนี้มาดูเงินเข้าและส่วนลดล่าสุดสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนกุมภาพันธ์จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะโดยสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนตามปฏิทินของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า มีเงินเข้าหลายเด้งและยังมีส่วนลดอีกหลายรายการโดยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะมีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนเป็นวงเงินเดิม สองร้อยถึงสามร้อย บาทและวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีก สองร้อย บาทโดยจะมอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนและค่าเดินทางค่ารถโดยสารสาธารณะจำนวน ห้าร้อย บาทซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ถัดมาวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จะมีค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าไฟ สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นเบี้ยความพิการเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือนซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้สำหรับผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโอนเข้าบัญชีธนาคาร หนึ่งพัน บาทต่อเดือนจากเดิม แปดร้อย บาทต่อเดือนและผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีธนาคาร แปดร้อย บาทและจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม โดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งนี้การลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า จะเริ่มลงทะเบียนประมาณกลางปีนี้โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มสวัสดิการใหม่ให้แก่ผู้ผ่านสิทธิ์ช่วงปลายปี สองห้าหกห้า ซึ่งจะเป็นการใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามการจ่ายเงินได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือที่กรมบัญชีกลางโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ